โอ้เหม็นบุรีเหม็นบุรี
เหม็นบุหรี่เว้ย
ไปดูบุรี
แจ็ค
แจ็คโอ้พี่ดูไกลๆหน่อยสิ
เนี่ยใครบูลลี่ผมใครบูลลี่ผม
พร้อมใครพร้อมเข้ามาเร็ว
พร้อมครับ
ไม่เข้าครับไม่เข้า ไม่ได้ไม่เข้าครับ
Happy birthday ให้คนเสียงเพี้ยนร้องด้วยนะพี่
Happy
Happy birthday to you
อ๋อเดี๋ยวมาไม่ได้ถืออีกเอาเอาแม่มา
บอกเขาเคลียร์แล้วเขาเคลียร์แล้วเขาไปเขาเคลียร์แล้ว
วางวางวาง
Happy birthday to you
มาจากเกิดชิงมาเกิด
ป้าป้า
มาจากเกิดชิงมาเกิด
ไม่กล้าร้องเลยพี่พี่ร้องให้มันดีๆน้องก็ไม่กล้าร้องเลยพี่
มาเขาจะปิด
Happy birthday สามรอบสิขึ้นเลย
3 4 Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ขอบคุณนะพี่น้อง
โอ้โหกีตาร์ก็ดีดิเมื่อกี้เนี่ย
ให้เจ้าภาพอวยพรให้น้องๆหน่อยครับ
ก็ขอบใจน้องๆทุกคนนะฮะขอบใจสมาชิกทุกท่านทั้งตาโชคทั้งพี่ดินผู้อาวุโสกว่านะทั้งครูบา
มีกุ้งสัก2 โลไหม
แล้วก็น้องๆทีมงานทุกคนขอบใจมากๆที่มาร่วมอวยพรในวันนี้
แต่งวันไหน
ขอให้ผมร่ำร่ำรวยรวย
แต่งวันไหนแต่งวันไหน
ไอ้งานแต่งเอาไว้ที่หลังก่อนเอาเกิดก่อน
หลังพศ 2580 เขาคงไม่แก่เกินไปหรอก
พอดีอ่ะ
เอาเอาดิ
Happy birthday to you
ขอบคุณครับ
บอกไอ้ไก่เนี่ยเพี้ยนบ่ดับ
เต้เต้เต้ป้อยนะปรับปรับเต้
แย่บางอย่างพอเลยบางอย่างพอไว้เลยบางอย่าง
เอา
Happy birthday to you แต่งวันไหนครับแต่งวันไหนคุณจะแต่งวันไหน
พศ 2580 ครับ
เอาไปเก็บเลยเอาอย่าเล่นเอาไปเก็บเลยเอาไปเก็บเลย
ไปเก็บเลย
เย้ เย้
ไปเก็บเลยไปเก็บเลยไปเก็บเลย
เย้
อย่าเล่นอย่าเล่นการเอาเก็บเลย
เออ
พอแล้ว
ใครซื้อมาวะอยากมีเรื่องเหรอ
อ่ะโอเคนะครับขอบคุณมากๆถ่ายไว้พอสังเขปครับ
ใครซื้อเค้กมาเนี่ยอยากมีเรื่องเหรอ รู้ไหมมันเปลืองน้ำอ่ะซื้อเค้กมา
ไว้เป็นหลักฐานแค่นั้น